และนี่ก็จะเป็น 4 สกินนะคะที่เราจะมาจัดกันในคลิปนี้คลิปเดียวค่ะทุกคนไป โอเคค่ะทุกคนก่อนอื่นนะคะก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนกันอีกเช่นเคยนะคะคลิปนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนั่นเองนะคะหลังจากที่ไม่ได้เจอกันหลายวันเลยค่ะทุกคนแน่นอนว่ามีทั้งสกินใหม่นะคะฮีโร่ใหม่ที่อัปเดตเข้ามาคลิปนี้เอนจอยขอมาจัดในคลิปเดียวเลยนะเรามาดูกันที่สกินแรกทุกคนที่เพิ่งอัปเดตเข้ามานะเป็นสกินใหม่ของ Helen นะคะทุกคนกับสกิน Mellow Star Helen นั่นเองนี่ราคาอยู่ที่345 คูปองนะคะเป็นเลขสวยมากทุกคนว่าแล้วก็กดเข้าไปดูกันก่อนเลยดีกว่า นี่นะคะทุกคนกับสกิน Mellow Star เนี่ยก็จะมาในธีมเดียวกับสกินของน้องอลิชนะคะกับ Mellow Star เหมือนกันและบอกได้เลยว่าสกินนี้เนี่ยน่ารักมากๆค่ะทุกคนแต่ว่าก่อนอื่นนะคะทุกคนขอแวะเติมคูปองก่อนนะคะที่ร้านนี้เลยค่ะ
โกลเด้นเติมเกม เติมคูปอง ROV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมทั้งในเว็บและไลน์เติม ROV บนเว็บ เร็วสุดๆ ใช้เพียงแค่ Open ID ตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้ เติมดี เติมถูกทุกเกม ต้องโกลเด้นเติมเกมเท่านั้น
นี่ค่ะทุกคนหลังจากที่จอยเติมคูปองไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะก็มารับของรางวัลตรงนี้ก่อนเลยนะเป็นกล่องสกินพิเศษนะทุกคนได้ของมาด้วยนะคะเดี๋ยวเรากดรับไปทั้งหมดเลยนะเดี๋ยวค่อยไปเปิดทีหลังนะมีทั้งหมด3กล่องนั่นเองและสกินแรกนะคะที่จอยจะมาจัดเลยทุกคนเป็นสกินของโตโร่นะคะก่อนอื่นเนี่ยเราต้องซื้อตั๋วก่อนนะคะ49คูปองนั่นเองจัดมา เรียบร้อยนี่เลยค่ะทุกคนกับสกินนี้นะคะที่ Enjoy เนี่ยยังไม่มีนั่นเองเรากดแลกไปเลยนะเอาผิดเหรอมันเป็นแบบเช่าเหรอทุกคนน่าจะเป็นอันนี้นะคะกดยืนยันไปแล้วกันเรามาเปิดของรางวัลกันดีกว่านะคะนี่สกินนี้เลยที่เรายังไม่มี
หากไปยุ่งกับวัวกระทิง แล้วเจ้าจะได้รับเขาที่แหลมคม
เรียบร้อย กับสกินใหม่ของโตโร่นะคะสกินนี้เป็นระดับ limited สีเขียวนะคะเอฟเฟกต์สกิลไม่มีเปลี่ยนนะทุกคนเปลี่ยนแค่โมเดลหน้าตาประมาณนี้เลยเปิดของรางวัลต่อนะทุกคนที่เราเติมคูปองเข้าไปนะคะกับสกินพิเศษตัวนี้ทุกคนซึ่ง Enjoy เนี่ยมีครบไปอีกแล้วนะคะก็แลกเป็นคัมภีร์ละกันแล้วก็กล่องสกิน Ultimate นะทุกคนมาลุ้นกันนะคะ3กล่องนะเปิดทีเดียวเลยละกัน เพชรล้วนๆนะคะไม่มีอะไรเลยนะและเราก็มาจัดกันต่อนะคะสกินที่2ของเอลสุนะทุกคนมาในกิจกรรมสุ่มส่วนลดนั่นเองมาค่ะทุกคนจัดกันเลยนะคะรอบแรกเนี่ยเสีย1คูปอง จะได้โอ้โห 15% ไปกันต่อนะทุกคนรอบที่2 5คูปองนะคะของ50 60โอ้โหโคตรน้อยอ่ะนะคะรอบสุดท้ายจัดมา โอ้โห 40% นะทุกคนมีใครได้เยอะกว่านี้ไหมทุกคนก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ Enjoy ได้แค่ 40% เองนะ546คูปองทุกคนจัดเลยละกันนะคะ เรียบร้
With the power of the Vermilion Bird, I protect this scarred land.
โอเคทุกคนเราก็มากดรับสกินของเอลสุก่อนนิดนึงนะคะนี่แอคนิดนึงนะคะได้มาแล้วนี่เลยค่ะทุกคนสกินเอลสุนะคะ Vermillion Bird นั่นเองนะคะเป็นนกสีแดงนะทุกคนใช่ไหมแดงหรือส้มสำหรับสกินตัวนี้เนี่ยเป็นระดับ Prestige นะคะซึ่งมันคล้ายๆกับสกินของ Enzo
Set up your formation in the west.
และสกินที่ 3 ที่เราจะมาจัดกันนะทุกคนเป็นสกินของ Enzo ตัวนี้นะคะกับสกิน White Tiger นะคะพ่อเสือขาวนะคะทุกคนนี่เลยแต่ว่าระดับสกินเนี่ยมันต่างกันนะทุกคนของ Enzo เนี่ยก็จะเป็น Dragon Legacy นะคะไม่รู้ว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงนะทุกคนใครรู้ก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะโอเคทุกคนแต่ว่าสกินนี้เนี่ยตอนแรกจอยก็ว่าจะทำคลิปสุ่มนะแต่ว่ามันไม่มีกล่องสุ่มให้สุ่มนั่นเองค่ะทุกคนน่าจะเป็นการแบบว่าบังคับซื้อเลยนะคะซื้อนะคะ699 คูปองนั่นเอง
Set up your formation in the west.
จัดมา
White Tiger obeys.
เรียบร้อยนะคะสกินที่ 3 ก็จัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะทุกคน
Set up your formation in the west.
และก็มาพร้อมกับกรอบโปรไฟล์นะคะสำหรับสกินของเอลสุเนี่ยก็จะเป็น Vermillion Bird นะคะเป็นนกนั่นเองเมื่อกี้เป็นเสืออันนี้เป็นนกโอเคเข้าใจก็น่าจะเป็นธีมเดียวกันนะคะแต่ว่าระดับสกินเนี่ยไม่เหมือนกันนะและสกินสุดท้ายท้ายสุดนะทุกคนกับสกินของน้อง Helen กดเข้าไปในกิจกรรมเลยดีกว่านะกดเข้ามาในหน้ากิจกรรมนะคะเขาก็จะมีให้เราเลือกรางวัลนะทุกคนแต่ว่าจอยเนี่ยไม่มีรางวัลอะไรแล้วให้เลือกนั่นเองและก็มาพร้อมกับสกิน Cyber Core ของเซฟิสนะคะทุกคนใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะใช่นะคะทุกคนแต่ว่าเราจะมาลุ้นสกินของ Helen ตัวเดียวนะคะใช้คูปองประมาณ 3 4 5 คูปองนะคะ11 ช่องนะทุกคนเปิดไป 11 ช่องแค่นั้นแหละนะ4 5 นะทุกคน51 คูปองแรกจัดมา โอ้โหเพชรล้วนๆนะคะทุกคนไปกันต่ออีก 5 ชิ้น 5 ช่องนะคะทุกคน225 คูปองอีก 1 ช่องสุดท้ายทุกคนจัดมาเรียบร้อยนะคะกดรับรางวัลทุกคนได้ท่าเต้นมานะคะคัมภีร์แล้วก็สกินของน้อง Helen นั่นเอง
ขอบคุณนะที่คอยดูแลข้า
และก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสกินนี้อุ้ยน่ารักอ่ะ โอเค และเราก็จัดไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะทั้งหมด4สกินนั่นเองและก่อนที่เราจะจบคลิปกันไปนะคะขอแวะเข้าไปดูเอฟเฟกต์สกิลแล้วก็เอฟเฟกต์สกินก่อนดีกว่านะคะสกินแรกนะเป็นของ Enzo นะคะจัดมา มาค่ะทุกคนและตอนนี้เราก็อยู่กับสกินของ Enzo เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเข้ามาเนี่ยคือเปลี่ยนไปเยอะมากๆนะคะตอนแรกเนี่ยจะเป็นคนนะตอนนี้กลายเป็นเสือเต็มตัวแล้วค่ะทุกคนเรามาดูสกิลแรกกันดีกว่าค่ะทุกคนกับสกิลเคลื่อนที่ นี่ สำหรับเอฟเฟกต์สกิลเอฟเฟกต์สกินก็ประมาณนี้เลยนะคะ สกิลที่ 2 นะทุกคน oh my god อุ้ยเท่อะเท่มากเลยนะทุกคน อันนี้คือกดค้างไว้นะคะ แล้วก็ปล่อยไปสำหรับสกิลที่ 2 เอฟเฟกต์ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนอู้และสุดท้ายนะคะกับสกิล ultimate นะทุกคนก็ ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับเอฟเฟกต์สกิล oh my god โคตรเท่อะสกินเนี้ย มาเรามาดูท่าวาร์ปกันบ้างดีกว่านะทุกคน นี่นะคะ เป็นการขี่เสือขาวนั่นเอง กระโดดขึ้นฟ้านะคะสำหรับท่าวาร์ปตัวนี้ เราไปดูอีกหนึ่งสกินกันดีกว่านะคะของเอลซูนั่นเอง และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับสกินของเอลซูเป็นที่เรียบร้อยนะคะ นี่เรามาดูสกิลแรกกัน ดีกว่านะคะ
I see the long suffering
เปิดแผนที่
in the sunrise tomorrow.
oh my god โอ้ทุกคนโคตรเท่เลยนะ ดูดิ เท่มาก นะคะสำหรับสกิลที่ 2 นะทุกคน
I'm still the only one on the team
อุ้ย
hook.
เป็นนกเลยนะ oh my god คนสำหรับเอฟเฟกต์สกิลแล้วก็เอฟเฟกต์สกินนะคะ เอาเรื่องและสุดท้ายนะทุกคนกับสกิล ultimate นะคะ นี่ เป็นนกฟีนิกซ์ปะหรือว่าเป็นนกอะไรวะ
Bird, at your command!
มันก็คล้ายนกฟีนิกซ์อยู่เหมือนกันนะทุกคนประมาณนี้เลยนะคะ กับสกิน
The sound of bullets being loaded is the prelude.
ของเอล สุนั่นเองใครที่เป็น main เนี่ยก็ลองดูนะคะ สกินก็สวยเนอะดูดิมีกระสุนแบบตรงนี้ด้วยนะดูดิเรามาดูท่าวาร์ปกันบ้างดีกว่านะ
I need to look at the battle from.
เอาจริงดิไม่มีท่าวาร์ปหรอทุกคนสกินนี้ นะคะมันไม่ขึ้นนะ โอเค เอาเป็นว่า
My eyes see through the world.
เอฟเฟกต์สกิลเอฟ เฟกต์สกินก็มี
I see the long suffering I've already
เพียงเท่านี้นะคะอุ๊ยเราไปดูสกินสุดท้ายกันบ้างดีกว่านะคะเป็นสกินของน้อง Helen นั่นเอง
พิเศษยิ่งกว่า
น่ารักมากค่ะทุกคน เรามาดูสกิลแรกกันดีกว่านะคะเป็นสกิล heal นั่นเอง นี่ค่ะทุกคนเอฟเฟกต์ก็ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับสกิลที่2นะคะทุกคนเป็นสกิล
ไม่
stun นะ นี่เลย
อยู่ตรงนั้นเลย
เหมือนเป็นการปล่อยอะไรไปสักอย่างนะทุกคนเป็นดอกไม้หรือเปล่า และสกิลสุดท้ายทุกคนเป็นสกิล heal นะคะนี่
มารวมตัวที่ข้า
เอฟเฟกต์ก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคน มันก็จะธีมเดียวกับของอลิชนะคะ ก็จะคล้ายๆกันเลยนะ
รวมกันเราอยู่
สำหรับสกินนี้นะคะ เป็นระดับ limited สีส้มนะคะ ก็จะมีแค่นี้เลยค่ะทุกคน ถ้าวาร์ปไม่มีนะ โอเคนะ ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ได้มาทั้งหมด 4 สกินค่ะทุกคน และหากชอบคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Enjoy ด้วยนะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกแน่นอนนะคะ ถ้าสกินใหม่อัปเดตเข้ามานั่นเอง และคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ